มาตรการการป้องกันโรคโควิด -19 ของโรงเรียนวัดโพธิ์เมืองสามัคคี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 3 โรงเรียนวัดโพธิ์เมืองสามัคคี เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 47 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 6 คน ภายใต้การบริหารงานโดย ท่านผู้อำนวยการกตัญญุตามีเงิน ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดโพธิ์เมืองสามัคคี การเตรียมความพร้อมของสถานศึกษาในการเปิดภาคเรียน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาในโรงเรียนได้รับวัคซีนครบ 2 เข็มจำนวน 6 คน คิดเป็นร้อยละ 100 ครอบครัวนักเรียนได้รับวัคซีนจำนวน 46 ครอบครัว คิดเป็นร้อยละ 97.87 สถานศึกษามีแผนเผชิญเหตุรองรับการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 และได้รับความร่วมมือกับสถานพยาบาลเครือข่ายในพื้นที่ดูแลอย่างใกล้ชิด โรงเรียนวัดโพธิ์เมืองสามัคคี ได้ผ่านการประเมินความพร้อมผ่านไทยสต็อปโควิดพลัส และได้มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ได้รับความเห็นชอบในการเปิดเรียนโดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ ทั้งนี้ทางโรงเรียนได้มีมาตรการรองรับการระบาดของโรคโควิด -19 ในสถานศึกษา และดำเนินการตามมาตรการอย่างเคร่งครัด ได้แก่ 1. เว้นระยะห่างอย่างน้อย 1-2 เมตร 2. สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่อยู่ในสถานศึกษา 3. ล้างมือด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ 4. คัดกรองวัดไข้ก่อนเข้าสถานศึกษา 5. ลดการแออัดในการทำกิจกรรมในสถานศึกษา และ 6. ทำความสะอาดพื้นผิวสัมผัสร่วมและ Big Cleaning Day ทุกสัปดาห์ ทั้งนี้เพื่อให้นักเรียนและบุคลากรทางการศึกษาในโรงเรียนปลอดภัยจากโรคโควิด -19